โอ้ที่ยืนเงียบๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะคุณผู้ชมแค่อยากอวดเสื้อค่ะเป็นยังไงคะเก๋ไก๋สไลเดอร์สวยไหมคะเรียกได้ว่าเป็นเสื้อที่สวยที่สุดที่อยู่บนพิธีกรที่สวยที่สุดในปัตตภีนี้ โอ้ยที่มาอวดเอ้ยที่มาบอกกล่าวคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเห็นเสื้อสกรีนแบบนี้เป็นลาย Women's Talk แบบนี้นะคะทำเองกับมือค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเสื้อนี้ได้อย่างไรมาตามโบไปดูเลยค่ะว่าการสกรีนเสื้อเนี่ยเขาสกรีนกันยังไงตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ มิสเตอร์สกรีน พระราม 2 ค่ะและผู้ที่จะมาสอนเราสกรีนเสื้อในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์ธนกรไตรพัฒน์นั่นเองค่ะหรือว่าครูกรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูกรค่ะโอ้โหวันนี้มีเสื้อมาเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มสกรีนเสื้อเนี่ยขอถามก่อนว่าอาจารย์หรือว่าครูกรทำการสกรีนเสื้อมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ6 ปี 7 ปีได้ครับปี51คนตกงานเยอะผมก็เลยเปิดหลักสูตรสอนให้คนพิมพ์เสื้อขาย
อ๋อคือเหมือน
พอสอนด้วยก็เลยต้องพิมพ์ด้วยไปในตัว
คืออยากจะให้อาชีพกับคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อุ้ยใจดีจังเลยมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะครูกร
อย่างแรกเลยจะต้องมีเสื้อ
ค่ะ
มีสี
มีสี
มียางปาดสีแล้วก็โต๊ะสกรีน
โต๊ะสกรีนแบบนี้
ครับ
โอเคค่ะงั้นบอกว่าเราพร้อมที่จะไปทำกันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวรบกวนครูกรสอนโบเลยนะคะเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยค่ะลงมือทำกันเลย
ได้ครับครูได้เตรียมบล็อกเอาไว้เพื่อจะสกรีนเสื้อในรายการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เย่ค่ะ
เป็นบล็อก3สีนะครับเราก็จะเอาเสื้อใส่เข้าไปที่โต๊ะสอด
ค่ะนี่ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วเราก็เอาบล็อกมาใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะเริ่มการพิมพ์นะครับอุปกรณ์สำคัญก็คือไม้ตักสียางปาดสีและสียาง
ค่ะ
เราก็จะเริ่มจากการตักสีลงไปที่ชิ้นงาน หลักการพิมพ์ตั้งยางปาดตั้งฉากนะครับแล้วลากมาแค่นี้เอง
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราพิมพ์สีที่1เสร็จ
ค่ะ
ก่อนที่จะลงสีที่2จะต้องให้สีที่1แห้งก่อนครับเราก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ
ค่ะ
สีที่พิมพ์ต่อไปจะเป็นสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ต่อไปสีสุดท้ายจะเป็นสีทองครับ
เสร็จแล้วเย้สวยงามมากแล้วก็ง่ายรวดเร็วมากเลยนะคะครูคะถ้าเกิดว่าเวลาเราสกรีนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้สกรีนเสื้อเราสามารถสกรีนอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นการพิมพ์ทอง
อุ้ยเจ๋งมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ก่อนที่จะเป็นลาย
ค่ะ
จะต้องขึ้นทำลายฉายแสงที่บล็อก
คือก่อนที่จะเป็นลายแบบนี้
ถูกต้องครับเราจะต้องมีห้องมืด
ค่ะ
มีตู้ไฟ มีบล็อกสกรีนกาวอัดน้ำยาไวแสง
ค่ะ
นะครับเราก็จะเริ่มจากผสมกาวอัดกับน้ำยาไวแสงอัตราส่วน5:
ค่ะ
1 ปาดลงไปหน้าบล็อกบางๆนะครับเราก็เริ่มจากการเทกาวอัดกับน้ำยาไวแสงลงไปที่ขอบบล็อกใช้บัตรพลาสติกตั้งฉากลากมา
ค่ะ
กลับด้านและด้านนอกอีกหนึ่งครั้ง ด้านในหนึ่งครั้ง และเก็บด้านนอกเป็นครั้งสุดท้ายหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วใช้ไดร์เป่าให้แห้ง ข้อสำคัญห้ามโดนแสง
ทำไมถึงห้ามโดนแสงอะคะ
เพราะว่าถ้าโดนแสงกาวอัดกับน้ำยาไวแสงจะทำงานเป็นแผ่นฟิล์มห้ามโดนน้ำ
มันถึงชื่อว่าน้ำยาไวแสงเพราะมันไวต่อแสงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้คือต้นฉบับที่เราจะทำ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเอาบล็อกที่เราทำแห้งแล้ว
คือเอาบล็อกที่เราทำแห้งแล้วมาวางทับไว้
วางทับไว้นะครับเอาอะไรเรียบๆวางทับไว้
ค่ะ ค่ะ
ปิดไฟแดงเปิดไฟอ่อน3 นาทีครับ ไม่มีอะไร
อ้าว
เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำ
อ๋อ
ถึงจะได้ลายที่เราต้องการ
ก็กำลังมองอยู่ เอ๊ะ ไหนลายมันไม่มี
ครับเชิญครับ
ต้องไปจุ่มน้ำก่อนตามไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับเชิญครับ เราก็จะได้บล็อกตามต้นฉบับ
เย
นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มพิมพ์นะครับเปลี่ยนจากสีเป็นกาวพิมพ์ฟอยล์และแผ่นฟอยล์
้ แต่ว่าพิมพ์เมื่อกี้ที่เราได้เป็นพิมพ์ Women's Talk ก็คือทำแบบนี้วิธีเดียวเหมือนกันเลย
ทำแบบนี้เหมือนกัน เราก็จะได้ลายตามที่เราต้องการ
ค่ะ
นะครับต่อไปจะทำให้เขาสีทองเราก็จะใช้ฟอยล์
เฮ้อนี่คือใช้ฟอยล์อย่างนี้เลยเหรอคะ
เฉพาะครับไม่ใช่ฟอยล์พิมพ์ขนมครับ
อ๋อ
เราก็จะมาอัดที่เครื่องอัดเฟล็กหรือเครื่องอัด transfer นะฮะเวลาอัดเราให้เอาฟอยล์สีทองไว้ด้านบน
ค่ะ 20 วิ
20 วิ ตอนนี้เรามาดูผลงานของเรา เราก็จะได้งานพิมพ์ทอง
จับได้ไหมคะ
ได้ครับ
เฮ้ย เจ๋งอะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็รับทำด้วยหรือเปล่าคะ
รับทำด้วยครับ
หรือว่าสอนอย่างเดียวทำด้วยทำด้วยสอนด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ
สอนด้วยทำด้วย ครับ
มีแรงบันดาลใจอยากจะมาทำกระเป๋าเก๋ๆ หรือว่าทำเสื้อสกรีนเก๋ๆนะคะ ออกแบบเองก็ได้แล้วเอามาปรึกษาอาจารย์ก็ได้นะคะหรือว่ามาทำแบบที่อาจารย์มีอยู่แล้วก็ได้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
สามารถมาเรียนได้นะคะ หรือสั่งทำได้ค่ะ
ได้ครับ
ที่ มิสเตอร์สกรีน พระราม 2 นั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูกรมากเลยค่ะ
ครับ